เริ่มนับสักกระดานเลยนะ
คือใน มุมคนเนี่ยก็ควรจะต้องหนีโดยที่
อ่า
อะไรนะขุนอยู่โต้ไว้โต้ไว้แล้วก็ หงายเนี่ยพยายามอยู่ข้างหลังเป็นอีโต้เหน็บหลังตามชื่อเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วขุนเนี่ยพยายามปิ้นอย่างให้ตกมุมให้ตกช้าที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับเท่าที่เป็นไปได้เพราะมันก็จะ
อ่า เดี๋ยวพี่จะหนีโอเค
มีโอกาสที่จะจนได้ง่าย โอกาสจนได้ยากโอกาสหนีรอดมีสูงอะไรเงี้ยครับคิดว่า
ครับอ่ะ
โอเคก็
ทีนกิจเดินก่อนเลย
เหมือนเดิมครับเอาหงายตัวขวาสุดขึ้นไปที่งองูอะไรงองูสี่เหรององูสี่ครับ
สักกระดานนะเดี๋ยวพี่นับสักกระดานนะ
โอเคครับ
ตานี้พี่เดินตานี้อ่ะครับหนึ่ง
โอเคถอยไปใช่ไหมครับเราก็ผมก็เอาหงายตัวครับขึ้นไปเหมือนเดิมครับค่อยคอควายสี่
ตาพี่นะ
ครับ
สอง
โอเค ผมก็ ลุกเข้าไปครับเอาตัวไหนดีตัวซ้ายก็ได้ครับลุกไปครับ
ตัวนี้นะลุกนะ
ครับผมตัวซ้ายลุกเข้าไปครับ
อืมสาม
โอเคครับนี่ผมก็ขุนขึ้นครับจอชิงแล้วจอชิงสามครับ
ตาพี่ก็อ้าวสี่
โอเคครับก็ขุนเอาเม็ดตัวซ้ายสุดนะครับอ้อมขึ้นไปข้างบนครับ
ห้าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไปนับตาแล้วเขาไล่เฉยเลย มาตานี่ก็อ้าวพี่อ้าวห้าติดกินเอาที
กินก็เอาเม็ดตัวล่างนะครับไปปลูกที่ล่างขุนนะครับกิ่งอะไรชอชิงห้าบีบตาเดินไปเรื่อยๆครับทีนี้ขุนลงไปขุนตามเลยครับ
เดี๋ยวกำลังคิดอยู่
อ๋อโอเคครับเลย
<laughs> กำลังคิดอยู่ใจเย็นไอ้น้อง
ครับผม <laughs> เห็นเมาส์ชี้ไปครับเห็นเมาส์ชี้ไปเลยคิดว่าจะตามไปเลยนะ
<laughs> เอาไปหก
<laughs> ขุนตามเลยครับนี้ให้ไวเลยครับ
เจ็ด
อย่างนี้ก็เม็ดตามครับตามทางขวาดีกว่าใช่เพราะว่าเหมือนบีบพื้นที่เขาไปใช่
อ่ะแปด
ถ้าอย่างนี้ผมเอาหงายงอห้าครับงอห้า
ไงงอห้า
ใช่ไหมหงายงอห้า
งอห้ามันฉอห้าครับฉอห้า
งอห้าลงมางอห้าพี่หงายจอ
อ๋อลงมาห้าโอเค
หกมางอห้าโอเค
เอา
ไอเดียตรงนี้คือผมเดี๋ยวผมจะเอาอีกตัวเนี่ยไปล้อมขุนแล้วขุนจะเข้าไปบีบกินเม็ด
เอายังไงดีเนี่ยอ่ะเก้า
โอ้อย่างนี้โอเคงั้นเข้าไปเลยครับตัวชอชิงเหรอชอชิงห้าไปจอจานหกเนี่ยผมจะเปิดทางบีบเข้าไปแล้ว
สิบ
โอเคครับหงายตามเข้าไปครับหงายงออะไรอะจอจานห้าเหรอ
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
11
ลุกครับนี่มาลุก
12
น่าจะเอาตัวหงายครับม้วนไปครับม้วนไปข้างบน
13อ่ะ
ต่อเม็ดหงายลุกครับลุกเข้าไปก่อน
14
ตรงนี้น่าจะหลบไปด้านบนขุนครับขุนขาว
15
โอ้นี่ก็วนวน
ไม่รู้ตอนนี้สวมวิญญาณมูฮัมหมัดอาลีไว้ก่อน เอวิ่ง
<laughs> ขุนตรงขุนครับ ขุนตรงขุน
16
โอเคครับก็หงายค่อยๆเข้ามาครับ
ตัว
ขอห้าก็ได้หรือว่าคอสี่
เทนกิจจะเดินตัวไหน
หงายคอสี่ดีกว่าครับคอสี่
นี่ใช่ไหม
ครับผม
17อ่ะ
ก็หงายเข้ามาคอห้าครับ
เอ๋วิ่ง <laughs> โอ้ย
เอวิ่งครับ
จะวิ่งยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ
ครับ
โอ้ยแต้มนี้ยากเว้ย
เอครับค่อยๆขัดให้มันเดินยากๆครับหมายถึงว่า
ชุบ 18
หนีไปทางนู้น
เอ๋ไปทางนู้น
อืมน่าจะผมลุกเลยครับ
19
หนีไปนู่นอีกขุนเข้าครับงอสาม
ต่อครับ20
ต่อลุกครับลุกเลยเริ่มเบียดตกลงไปแล้ว
อ้อมละ 21
ทีนี้ พี่ต้องออกไปข้างบนนะใช่ใช่ ลงมาข้างล่างตายไวครับ
อ้อม เดี๋ยวมันจะเข้ารูป AI รูปเดิมไงคนดูเขาดูไปแล้วไปข้างบนบ้าง
ใช่ใช่ โอเคทีนี้ตรงนี้เรา หงายเนี่ยกันไว้แล้วกันไว้เรียบร้อยแล้วทีเนี้ยเราเดี๋ยวอ้อมขุนเข้าไปข้างบนครับเพื่อที่จะไปล้อมทางโน้นก็คือไปที่อะไรอะจอจานเหรอจอจานใช่ครับ
ถูกไหม ตานี้พี่จะยังไงดีล่ะเอ๋จะไปตาไหนดีล่ะ
เพราะว่าถ้าต่อเม็ด เราก็ถอยครับต่อเม็ดเราก็ถอย
อ๋อต่อ
เออขุนเข้าไปเบียด
22
ทีนี้ก็ถอยลงมางองูสองก็ได้ครับ
นี่เหรอ
ครับผม
เอ๋ไงดีเอ๋อ่ะ23ปิ้น
ขุนไปครับ
ตานี้ใช่ไหม
ใช่ครับเบียดเข้าไป
ขึ้นนี่อ้าว 24วิ่งเข้าไป
อ่า วิ่งเข้าไป ทีนี้ผมคิดก่อนจะพยายามกินเม็ดแล้วก็เอาเม็ดขึ้นไปขัดขุนที่คอหกครับเพราะเดี๋ยวจะเอาเข้าไปอีกตัวที่คอห้า
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
25วิ่งเอ๋
เม็ดไปเราก็เม็ดตามครับให้ไวครับ
ไม่ไปไม่ตาอ๋ออันนี้ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคของการไล่
ใช่ครับหนึ่งเทคนิคก็คือถ้าเม็ดถอยเนี่ยเม็ดเราต้องรีบตามไปเลยครับเพราะมันต่อไม่ได้
26
เม็ดเราก็ไปตามอีกครับขอสี่เบียดเบียดเข้าไปครับ
27ไปแล้ว
หนีไปอีกทีนี้ขุนเราต้องเข้าครับที่จอจานหกเพื่อไม่ให้ลุกทีนี้เป็นไอเดียแบบว่าเม็ดถอยไม่ตามขุนไปแล้วก็ด้วย
ครับ ครับติด28
ติดก็ผูกครับผูกขอห้าครับใช่ครับทีนี้เริ่มแคบแล้ว
ถูกไหม 29
29เราม้วนไปครับกอหก
ไอเทคนิคม้วนนี่
ม้วนไปครับคือขุนมันจากเม็ดไปทำให้เม็ดเราเดินได้ครับ
แหม มันติดตึงติดตาพี่เหลือเกิน
แต่ว่าถ้าไม่จาก ก็ไม่มีตัวเดินเนี่ยครับคือมันเหมือนเราทับผูกเข้าไปเลยครับ
เอ้าติดเข้าไป 30
ผูกเข้าไปเลยใช่
ไปนี่30เข้ามาจะมีลูกเล่นอะไรไหมเนี่ยอ่ะเข้าไปเลยอ่ะ31
โอ้เข้างี้เราก็เข้าตามเลยครับ
ตัวไหนครับ
ขุนนะครับขุนงอเจ็ดเข้าแบบให้ลุกอย่างเงี้ยเริ่มแย่แล้ว
งอ7 32
โอเค
ตายเลยมั้งเนี่ย32
เฮ้ยมันติดอับหรือเปล่าเนี่ยแป๊บนึงนะผมคิดแป๊บนึงคือเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องลอยเม็ดมาแน่ๆเลย
ต้อง100สิแต้มนี้
แล้วนะถ้าสมมติผมอยากเข้าคอแปดนะ
อันนี้คืออยากให้คนดูเห็นว่ามันก็มีวิธีลูกเล่นแต้มอับ
ผมอยาก ลูกเล่นฝ่ายหนีก็ต้องพยายามหนีให้
ฝ่ายหนีมีลูกเล่นครับ
ดีที่สุดนะครับ ใช่ใช่ขุนคอแปดถ้าขุนคอแปดไม่น่าได้ขุนคอแปด
คุณข้อ 8
ขุนคอแปดนี่ขุนคอแปดถ้าเข้าไปเนี่ยมันจะติดอับผมว่า
เข้าไปผมลอยเม็ดให้กินเลยแล้วต่อไม่เลิกถ้าออกไปขุนผมจากปิ้นมามุมนี้
อืม ใช่ผมว่าต้องแก้อับก่อนนะต้องแก้อับก่อนคือจุดนี้ต้องแก้อับก่อนน่าจะต้องเอาหงายเนี่ยดึงออกมาที่คอแปด
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่หงายออกมาที่คอแปดเพื่อแก้อับก่อน
งั้นผมก็คงจะต้องหาทางออกละแคบ33
โอเคครับเนี่ยทีนี้ก็เอาขุนลงมาครับที่งองูหกเพราะถ้าต่อเนี่ยเดี๋ยวเราเอาเม็ดลุกก่อนได้ครับเพราะถ้าพี่ต่อเม็ดเนี่ยผมเอาเม็ดตรงขอไข่อะไรนะขอลุกที่ขอไข่เจ็ดแล้วแพ้เลย
ตัวนี้ งั้นไม่ต่อ 34
อ้าว อ๋อแล้วผมไม่น่าบอกเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่น่าบอกเลยแหมไม่งั้นต่อไปแล้ว
หลอกหลอก โอเคครับก็ น่าจะเบียดโดยเอาหงายตัวที่อยู่ข้างขุนนะครับมาที่ขอไข่ห้าเราเพื่อที่เราจะเอาขุนเข้าครับ
ขอไข่ห้าอีกทีดิยังไงนะ
หงายไปขอไข่ห้าครับหงายข้อหกไปขอไข่ห้าเพื่อที่จะเอาขุนเข้า
อืม
ขอไข่พี่ขอไข่
ผิด
กันขุนออกด้วยแล้วก็จะเอาขุนเข้าด้วยนะครับ
ขอไข่ห้าโอเค
ครับ
อย่างนี้พี่ก็ต้องติดนะครับ 35เฮ้ยเมื่อกี้
ฮะ ติดก็ถอยครับถอยถอย
AI มันหนีได้เท่าไหร่นะ446ใช่ไหมเอ้ยใกล้แล้วเว้ย
ครับ
<laughs> หนีได้เท่า AI พี่ก็ชื่นใจแล้ว <laughs> ต่อไปอ้าวลุกซื้อทีไม่มีประโยชน์ขุนโต้ขุนไม่ขุนเข้าครับ36
โอ้ อือหืออืมโอเคครับเอาหงายตัวบนนะครับลุกเข้าไปครับลุกที่คอหกใช่ครับ
นี่เหรอ อย่างนี้เอวิ่งแล้วนะไป37
หงายไปกอหกครับนี่มันวนกลับมารูปเดิมมะเนี่ยผมไล่ไปไล่มานี่วนกลับมารูปเดิมนะ
นี่ใช่ไหม
ครับ
พูดถึงพี่อยู่มุมนี้อย่างเดียวเลยได้ไหมไม่ดีว่ะไอตัวนี้จะล็อกแล้วอ่ะลุกไปก่อน
เดี๋ยวผมจะถ้าพี่ออกไปผมก็ไอ้นี่ครับ
38
ต้องเบี่ยงออกไปจอหกครับ
พี่หมายถึงอะไรพี่
ที่มันหมายถึงว่าขุนขาวจอหกครับ
จอ6อ๋อ
ครับผม มาเข้ารูปเดิมมันเนี่ย
38เอากลับไปโต้เม็ดไว้39
โอเม็ดไว้ ยากจริงๆนะครับเนี่ย
อันนี้ผมหนีดีกว่า AI เหรอเนี่ย
ผมว่าบางทีไอตาอย่างตาที่เขาหนีเขาเข้าอับนี่ผมก็งงบางทีเขาก็หรือว่าคือผมว่าบางทีอ่ะ
<laughs>
AI ถ้าแบบเวลาไม่เยอะมากบางทีมันก็ หนีไม่ดีเหมือนกันครับบางทีนะเท่าที่ผมดูมาบางทีอาจจะเป็นบั๊กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับผมโอเคนี่ก็ผมว่าน่าจะขุนจอเจ็ดครับ
ขุนมาจอจาน7
เหมือนจะไล่ทีนะครับถ้าเอาเม็ดเข้าตาเดิมเนี่ยผมเอาเม็ดลุกได้แล้วแต่ถ้าเอาขุนขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ
41เอ้ย40
น่าจะ ขุนไม่ใช่ต้องเอาเม็ดเนาะเม็ดเอาเม็ดมาถอยเม็ดมาขอห้าครับ
เม็ดมาขอห้ามันมีสองตัวตัวกอหรือตัวคอครับ
อ๋อตัวกอครับตัวกอหกมาขอห้าครับผม
อย่างนี้ผมก็น่าจะต้องโต้ขุนเอาไว้แหละครับ 4-2 เอ้ย 4-1 ผู้ชมได้ทั้งหลักการหนีและหลักการไล่นะครับตอนนี้
อืมขุนมางอหกอีกทีครับ
ขุนมางอหก
ทีอยู่
ผมไม่ออกแล้วกันผมอยู่ตรงนี้แหละ 4-3 เอ้ย 4-2 ใช่ป่ะ 4-2 เนาะ
โอ้งี้ผมเอาขุนเข้าครับงอหกงอเจ็ด
เอาแล้วสำเพ็งไหมแล้ว
เริ่มตรงนี้เริ่มน่าจะเข้าแล้วครับ
สำเพ็งไหมแล้วไงวะเนี่ยเอาไป โอ้โหเดินยากแล้วเนี่ยผมเดินยากแล้วเนี่ย
ครับไล่บีบครับ
เอ้า
พื้นที่สุดท้ายมันเมื่อกี้ติดอับติดแก้อับ
สี่ สี่สาม
โอเคครับขุนตามไปเลยครับ
อ่ะสี่สี่ยังยากอยู่นะ
อืม
มันมีแต้มอับ
ต้อง มันเมื่อกี้แต้มอับเหมือนเดิมนะ
นี่ยังติดอับอยู่นะผมว่ายังติดอับอยู่นะ
ใช่ครับ เอาหงายไปงอเจ็ดครับ
ไงไปงอเจ็ดสี่ห้าเฮ้ยผมจะหนีได้มากกว่า AI แล้วเว้ย
อืมเข้ายังไงเนี่ย ขุน ถอยขุนก่อนครับงอแปด
ถ้าอย่างนี้ก็ไป เอาหนีแบบเอาทีเดินแล้วกันให้ลุกหนึ่งทีเพื่อเอาทีเดินอ้าวสี่หก
อืมโอเคครับก็งอเจ็ดครับไปลุกที่คอแปด เดี๋ยว
อะไรนะอะไรนะ
หงายครับงอเจ็ดไปลุกที่คอแปดครับ
งอเจ็ดไปลุกที่คอแปด
ครับ
ปัง
น่าจะใกล้แล้วครับน่าจะใกล้เข้าแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวเอาขุนเข้ามาติดกินเม็ดครับ
อือสี่เจ็ด
โอเคครับขุนก็งอแปดงอเจ็ดครับน่าจะใกล้กินเม็ดได้แล้วครับ
ขุน ขุนงอเจ็ดใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่ะกลับมาตาเดิมสี่แปด
โอเคครับขุนทีนี้ขุนเราเข้าได้แล้วอันนี้คือสำคัญเลยขุนเข้ามาที่คอหกเนี่ยครับนี่คือบีบกินเม็ดได้แล้วนะครับ
จังหวะนี้อ้าวป้ายจับจะโดนกินเม็ดนี่จับกินขึ้นอ้าวสี่เก้า
เราก็ถอยครับถอยหงายไปที่ขอเจ็ดครับ
อืม
นี่เราจะกินแล้วทีนี้
อ้าว 50
โอเคครับก็ ทีนี้ก็หงายครับขึ้นไปกอหก ตัวล่างครับขึ้นไปกอหก
อ่ะ51กิน กินไม่ได้อ่ะ <laughs> ติดแต้มอับอยู่
ไม่ได้ ลงมาใหม่ครับลงมาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะพี่เคยเห็น
งอหกมาขอห้า
กหกขุนใช่ไหม
เดี๋ยวไปนะครับ
เดี๋ยวพี่ว่ามันไล่ได้นะเว้ย
กอหกมาขอห้าแล้วก็ข
ชึบ กุหก
นถ้ามาเดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งมาครับ
เออ 52 แล้วนะ52อ่ะ
ที่มา อันนี้ขอเอาตัวขอเจ็ดมากอหกแทนครับ
อย่างนี้
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอเค
แล้วเราก็กินเม็ดครับแล้วก็แป๊บเดียว
อ่ะรูปนี้ก็เม็ดตาย
ครับผมใช่
อู้พูดถึงมันก็ไล่เหนื่อยเหมือนกันนะทิน
ไล่เหนื่อยครับไล่เหนื่อย
อันนี้คือถูกทุกมูฟ
อันนี้ก็ไม่ได้ถูกครับบางที หมายถึงว่าบางทีก็คือหมายถึงว่าไอ้ที่บอกว่าถูกทุก move แล้วประมาณ50กว่าทีก็คือฝ่ายหนีก็ต้องหนีถูกทุก move เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อืมครับ
ใช่คือถ้าบางทีอ่ะสมมุติว่าเล่นไปเงี้ยครับถ้าฝ่ายไล่ผิดใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าฝ่ายหนีก็หนีผิดเหมือนกัน
เจ้ากัน
เนี่ยมันก็เท่ากันมันก็อาจจะกลับมาแบบทีเดิมมันก็อาจจะแบบไปไปมามาอะไรเงี้ยครับก็คือมันยากทั้งสองฝ่ายนะครับในการไล่กับกันแต่ว่าก็อยากจะมาแชร์เรื่องของการวิธีการไล่วิธีการหนีที่ถูกว่าเรามีวิธีคิดยังไงในระหว่างไล่เลย
<laughs> ครับ อ่าใช่แล้วเมื่อกี้ก็ระหว่างหนีด้วยเนาะเมื่อกี้พี่หนีพี่ก็คิดบอกความคิดไปหมดเลย
อ่า ใช่ครับ ครับก็ทั้งหนีแบบว่าโต้ขุนไว้เอาเม็ดไว้ข้างหลังอะไรเงี้ยเวลาหนีไล่ก็ต้องพยายามค่อยๆล้อมหาทางกินเม็ดหรือว่าค่อยๆไล่ขุนให้ตกลงไปเรื่อยๆเพื่อที่จะบีบในพื้นที่สุดท้ายให้ไม่มีตัวเดินนะครับก็พยายามอย่าให้เขาหนีวนเป็นวงกลมอะไรเงี้ยครับใช่
อ่า อืม ครับอ่ะ อืม ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณ ครับ
อ่ะก่อนจากการธินกิจฝากเพจอีกสักทีสิ
ครับผมก็โอเคครับขอฝากเพจตอนนี้มีเพจเจาะแต้มเซียนธินกิจนะครับก็สำหรับ พูดคุยเรื่องราวของหมากรุกนะครับก็ตอนนี้ก็มี YouTube ด้วยนะครับชื่อเจาะแต้มเซียนธินกิจเหมือนกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันครับผมขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอบคุณน้องธนกิจมากนะครับโอกาสหน้าเชิญมาใหม่นะครับผม
ถ้าผู้ชมไม่อยากพลาดสาระดีๆนะครับให้กดติดตามเพจโขกตะบันด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสวัสดีครับ